สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนผู้ติดตาม ลาวประตูชัยพี่น้อง ลาวประตูชัยมาละเด้อพี่น้องเด้อ ออกอากาศแล้ว ได้เวลาแล้ว ต่อมื้อต่องวดแล้ว ลาวประตูชัยเดินดีตัวละพี่น้อง มื้อเช้านี่แหม ได้สามรูดอยู่พี่น้อง เข้าสามรูดอยู่ น่าติดตามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วเด้บาดนี้ มื้อแลงสิมีแตกละ เก่งนะเด้ มื้อแลงก็มีแตก มีแตก มีเจาะ มีหลุดแล้วเนาะพี่น้อง บาดนี้เนาะ สี่ลาวได้สามนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดินดีสุดยอดเก่งแล้ว คันได้สองจังธรรมดา เดินดีอยู่ ได้เคิ่งหนึ่ง อันนี้ได้สาม ได้เกินเคิ่งแล้วพี่น้องเนาะ สี่ได้สาม ถือว่าเก่ง ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ก็เบิ่งลาวประตูชัยต่อ นี่ก็นกพิราบก็มากินข้าวแล้วพี่น้อง เริ่มมีข้าวมาตากก็ได้พี่น้องเอ้ย เริ่มมีข้าวมาตากแล้ว มีข้าวเจ้าเข้ามาแล้วเด้ อีกเดือนหนึ่งเท่านั้นล่ะพี่น้อง หลังลอยกระทงไปเต็มเลย เดือนนี้บ่มีทางย่างพุ้นล่ะครับพี่น้อง ข้าวคนก็หลายซ้ำปีนี้ ใครก็ได้ข้าวทุกคน เต็มแน่นทงทุกคน เอาพี่น้อง บาดนี้ไปเบิ่งลาวประตูชัยต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน เอฟซี ผู้ติดตามลาวประตูชัย ลาวประตูชัยมาแล้วพี่น้อง มาต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อเช้าเก่งอยู่ มื้อเช้านี่ได้สามรูดอยู่พี่น้อง สี่ลาวได้สามรูด หลุดประชาไป ประชาชนลาวหลุดอันเดียวพี่น้อง มีแค่อีกหันมาตอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยัง เอาใหม่ มานี่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัย ก่อนจะไปเบิ่งวันที่ 4 เบิ่งวันที่ 3 เป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่ 3 พฤศจิกา 2568 ชุดลาวประตูชัย เด่นเจ็ดรอง 8 เข้า 8 พี่น้อง เข้าตัวสำรองได้ 82 หลุด ลาวสันติภาพ เด่น 9 รอง 0 เข้า 9 แล้วล่ะพี่น้อง ได้ 9 7 แตกนี่พี่น้อง โอ้ เริ่มตัว 9 7 แตกแม่ โอ้ย แตกคักๆ เบิ่งบ่ชัดเนาะพี่น้องเนาะ แตก 9 7 พี่น้อง แตก แตก แตกรูด เก่ง เบิ่งบ่คู แล้วก็ประชาชนลาวหลุดไปพี่น้อง ประชาชนลาวหลุด แต่มาลาวเอ็กต้า เด่นเจ็ดรอง 9 เข้า 7 ละพี่น้อง ได้ 7 1 พี่น้อง นี่เคอีหลุดไป เอาพี่น้อง บาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 4 เลยพี่น้อง สิแตกอีกบ่มื้อนี่ มื้อเช้านี่แตกเนาะพี่น้องเนาะ เดินในทางที่ดีแล้วได้แตกก็ได้บานแตก 2 3 4ไปพุ่นแล้วน้องพี่น้องเนาะแตกได้หลายละพี่น้องเที่ยวนี้เนาะ ลาวประตูชัยวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 จับคู่ลาวประตูชัย 87 87 98 วิ่ง 98วิ่ง 98วิ่ง วิ่ง98กลม98ร่อง87คู่วิ่งเด่น8ร่อง9ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 78 78 97 34วิ่ง วิ่ง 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 เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดวิ่ง กลมเก้าเจ็ด ร่อง78ร่อง34คู่วิ่งกระเด็น สันตินะ ร่อง คู่วิ่งกระเด็นเจ็ด ร่องเก่า ลาว สันติภาพเลย ประชาชนลาว ประชาชน ลาว ประชาชนลาว จับคู่04 09วิ่ง09วิ่ง09กลม09ร่อง04คู่วิ่งเด่น0ร่องเก้า ลาวเอ็กตา จับคู่ 26 29 41 วิ่ง 29 วิ่ง วิ่ง 29 29 วิ่ง 29 กลม 26 ร่อง 41 ร่อง คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 9 66 0 9 2 4 3 0 3 5 4 5 ว้ายลืมตัวพี่น้อง ลืมเอานี่เคลงใส่น้ำเอาพี่น้องมืออื่นจังเบิ้งพี่น้องพลาดไปแล้ว ได้เขียนแล้ว ผมมีหมองเขียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะมืออื่นจังเบิ้งนี่เค มานี่เคเดียวหนึ่งดอกพี่น้องมาตั้งแต่ VIP ดอกมืออื่นจังเบิ้งพี่น้องมืออื่นจังเบิ้งทั้งสองอย่างเลยทั้ง VIP ทั้ง นี่เคอีเสาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่4 พฤศจิกายน 2568 จับคู่87 98 วิ่ง 98กลม 98 ล่อง 87 คู่วิ่งเล่น 8 ล่อง9ลาวสันติภาพ 78 97 34 วิ่ง 97กลม 97 ล่อง 78 ล่อง 34 คู่วิ่งเด่น7ล่อง9ประชาชนลาว04 09 วิ่ง 09กลม 09 ล่อง 04 คู่วิ่งเด่น 0 ล่อง9ลาเวกตา26 29 41 วิ่ง 29กลม 29 ล่อง 26 ล่อง 41 คู่วิ่งเด่น 2 ล่อง9เอาพี่หลังผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ พอโศกพอหลับกันสุขูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้าให้แตกๆกันทุกคู่ทุกคนได้เงินได้ทองกันทุกคู่ทุกคนเงินน่องทองไหลกันทุกคู่ทุกคนนะพี่น้องเนาะ บ่เก็บบ่จน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พบกันอีกวันที่5เลยพี่น้องบาทนี้สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี